และนี่คือแท็บเล็ตที่สามารถใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กได้กับ Microsoft Surface รุ่นที่ 11 ที่เปลี่ยนมาใช้ CPU Snapdragon แล้ว แต่จะเป็นยังไงไปชมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กที่จะบอกว่าโน้ตบุ๊กก็ไม่เชิง เพราะว่ามันคือแท็บเล็ตที่เราสามารถใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กได้ กับแบรนด์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ปัจจุบันมาถึงรุ่นที่ 11 แล้วกับ Microsoft Surface Gen 11 หรือถ้าชื่ออย่างเป็นทางการเขาจะเรียกว่ารุ่นที่ 11 นะครับ จุดเด่นหลักเลยก็คือการเปลี่ยนมาใช้ CPU ที่เป็น Snapdragon X Series นะครับ มีให้เลือกทั้งที่เป็น CPU Snapdragon X Plus ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ จนมากระทั่งถึงรุ่นที่เป็น Snapdragon X Elite นะครับ และที่สำคัญในส่วนของ RAM เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ จากรุ่นก่อนเนี่ยผมจำได้ไม่ผิดนะครับว่าเริ่มที่ RAM 8 GB แต่ตัวเนี้ยแม้จะเป็น X Plus ในรุ่นราคา 4990 แล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัว RAM 16 GB ให้มาแล้วนะครับ นอกจาก Surface Pro แล้วเนี่ย ก็ยังมี Surface Book นะครับ ที่เปิดตัวมาใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเป็น Pro เนี่ย มันจะเป็นแท็บเล็ตที่สามารถต่อคีย์บอร์ดได้ใช้งานร่วมปากกาได้ จอภาพเป็นทัชสกรีน ส่วน Surface Book เนี่ย ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก clamshell มาตรฐาน โดยการปรับเปลี่ยนของ Surface ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าเจเนอเรชันก่อนพอสมควรนะครับ เพราะว่าอย่างแรกก็คือการเปลี่ยนมาใช้ CPU ที่เป็น Snapdragon X Series นะครับทำให้จากก่อนหน้านี้นะครับใช้ CPU ที่เป็น Intel Core i นะครับล่าสุดก็น่าจะเป็นรุ่น Generation ที่ 12 นะครับ เปลี่ยนมาใช้ตัว Snapdragon เนี่ยหลักๆของตัว Microsoft ที่เขาปรับมาใช้เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้โน้ตบุ๊กหรือว่าตัวแท็บเล็ตของเขาเนี่ยมีความแตกต่างจากท้องตลาด จึงได้จับมือร่วมกับ Qualcomm พัฒนาตัว CPU Snapdragon ขึ้นมานะครับ และการันตีว่าเครื่องของเขาเนี่ยมีฟังก์ชัน Copilot Plus PC สามารถใช้งานตัวของ Copilot ได้โดยที่ไม่ต้องต่อเน็ต และที่สำคัญสามารถใช้งานได้ก่อนค่ายอื่นที่เป็น x86 ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือ AMD เองก็ตามนะครับทำให้ตัวนี้มันเป็นจุดเด่นหลักๆแรกเลยนะครับ จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ทาง Microsoft น่าจะมองว่าตัวเองอยากได้ CPU ที่เป็น Exclusive เฉพาะของแบรนด์ตัวเองนะครับ คล้ายๆตัว Apple Silicon ที่เขาพัฒนา M1 Series เนอะส่วน Microsoft เองเนี่ยยังต้องจำเป็นใช้ CPU ที่เป็นตัว Intel อยู่นะครับก่อนหน้านี้ทำให้ผมว่าเขามองถึงอนาคตว่าเขาอยากได้โน้ตบุ๊กอยากมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น CPU Exclusive ของเขาแม้ตัว Snapdragon เองเนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาจะทำร่วมกับแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น ASUS นะที่เรารีวิวไปแล้ว แล้วก็อีกหลาย ๆ แบรนด์ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าตัว Microsoft เนี่ยยกทาง line up เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Surface Book Surface Pro นะครับ เป็น Snapdragon หมดนะครับ ผมว่า มันเป็นถึงจุดเปลี่ยนของ User แล้วว่าเราจะใช้งานแบบไหนดี จะใช้งานแบบ Generation ก่อนที่เป็น Intel หรือว่าใช้งานเป็นตัว Snapdragon ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าการันตีได้อย่างหนึ่งก็คือการที่ Microsoft จับมือร่วมกับ Qualcomm ในการพัฒนา Copilot+ PC ขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัว Windows เองเนี่ยมันจะได้อัปเดตอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะ Surface นะครับ ยังหมายถึงตัวของโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นด้วยที่ใช้ CPU ที่เป็น Snapdragon เพราะฉะนั้นการใช้งานแม้ช่วงแรกอาจจะมีการตะกุกตะกักบ้างในหลาย ๆ โปรแกรมที่ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ว่าอนาคตผมคิดว่าการที่จับมือลักษณะนี้มันสามารถเชื่อถือได้ในระยะยาวมากขึ้นอ่ะอันนี้ Introduction ระหว่าง Microsoft Surface Qualcomm Snapdragon นะครับ แล้วก็ Copilot+ PC นะครับ ที่แน่นอนครับตัวนี้มีค่า AI สูงถึง 45 TOPS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว X Plus หรือ X Elite ก็ตามนะครับ มาดูหน้าตาก่อน ต้องบอกว่าหน้าตาของ Surface เป็นคล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับ จะคล้ายๆกับตัว Generation ก่อน แต่ผมรู้สึกได้ว่าขอบเขาเนี่ยจะมีความโค้งมนมากขึ้นนะครับ จะไม่ค่อยเหลี่ยมแล้ว ตัวเก่าๆ ตัวก่อนหน้านี้จะมีความเหลี่ยมอยู่พอสมควร แต่ตัวนี้ขอบโค้งมนทำให้ผมว่าเวลาเราจับถือแล้วรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้บาดมือนะครับ แล้วก็วัสดุหลักๆเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทาง Microsoft เขาเคลมว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมรีไซเคิลเกือบ 100%นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวก rare earth ที่เป็นแร่หายากเนี่ยเขาการันตีว่าจะรีไซเคิลถึง 100%รุ่นนะครับต่างๆเนี่ยของ Microsoft Surface ตัวรุ่นที่ 11 เนี่ยจะเหมือนกันทุกอย่าง มีสีสีให้เลือกนะครับ มีเป็นภาษาไทยเลยแล้วกัน มีฟ้า มีสีทองแบบทรายนะครับ แล้วก็ตัวสีเงินและตัวนี้ที่เราได้มารีวิวจะเป็นสีดำนะครับ มีสีสีให้เลือก แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเช็คมาตอนนี้สีที่จะมีขายแบบหาซื้อได้ก็จะมีตัวสีดำกับตัวสีเงินนะครับ วัสดุต่างๆมันอลูมิเนียมนะครับ ผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของ Microsoft ก็คือวัสดุแน่น จับได้รู้สึกถึงความแน่นหนานะครับ ไม่ได้รู้สึกกองแกงแล้วก็ตัวเครื่องบางมากเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยจะเห็นว่ามีรอยนิ้วมืออยู่พอสมควรนะครับ แต่จริงๆก็เช็ดง่ายนะครับ กล้องมีกล้องด้านหลังด้วย มีไมค์ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือขาตั้ง ขาตั้งเป็นแม่เหล็กนะครับผมกางให้ดูก่อน ขาตั้งเป็นแม่เหล็กที่ กางได้เยอะมาก <laughs> กางได้เกือบสุดอะถ้าเราวางอย่างนี้นะ ก็คือเหมือนเราวางโต๊ะอย่างเงี้ยเราวางสามารถดูหนังดูอะไรได้ ผมว่าขาตั้งดี แล้วก็ขาตั้งเขามีความแข็งแรงมากนะครับ เนี่ย ให้ดูว่ามันแข็งแรงแล้วก็เนี่ยเขย่านะครับ มันก็ยังแข็งแรงอยู่นะ ผมว่าจุดเด่นของเขาคือขาตั้งแล้วก็มีจุดตรงนี้นะครับ2จุดที่เอาไว้สำหรับเปิดขึ้นมา ตรงนี้จะมีช่องไว้นะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ memory เขาจะเป็น 256 512 แล้วก็1เท แต่อนาคตเขามี confirm ว่าสามารถใส่ซิมได้ ผมคิดว่าช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิม หรือว่าอัปเกรดอุปกรณ์อื่นๆได้ในอนาคตนะครับเดี๋ยวมาดูขอบด้านข้างก่อนนะครับขอบด้านข้างจริงไม่ได้มีอะไรมากครับ อย่างด้านขวาของผู้ใช้ก็จะมีตัวที่เป็นช่องต่ออะแดปเตอร์นะครับ ช่องต่ออะแดปเตอร์เป็นมาตรฐานของทาง Surface นะครับ ช่องนี้ ส่วนด้านล่าง จะมีช่องสำหรับต่อตัวคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายของผู้ใช้นะครับ จะเป็น USB Type C นะครับ เป็นมาตรฐาน 4.0 2 พอร์ต ตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ใช่ครับ มีแค่ 2 พอร์ตนี้เท่านั้น ซึ่งผม test แล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้อะแดปเตอร์ของตัว Surface Charge สามารถใช้ Type C ชาร์จได้เช่นเดียวกันนะครับ เผื่อใครไม่อยากซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มหรือว่าอยากใช้งานอะแดปเตอร์อื่นๆ ก็สามารถใช้งาน Type C ที่เป็น PD Charge ชาร์จได้เช่นกันนะครับ ส่วนด้านบนก็มีปุ่ม power เพิ่มลดเสียงนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วหมดจริงๆนะ จอนะครับจะเป็นจอสเกลแปลกๆนิดนึงก็คือเป็นตัว 4:3 นะครับ มันเหมาะสำหรับใครที่ใช้งานแต่งภาพแล้วกัน แล้วก็ panel นะครับเขาจะมีตัว panel ที่เป็น OLED ให้ด้วย จอผมทดสอบแล้วนะครับ เป็นจอที่สีตรงอ่ะชอบใช้งานชอบนี่ touch screen ด้วยเป็นไงเก๋ จอนะครับจะเป็นความละเอียด 2880 คูณ 1920 นะครับ จอมันสเกลแปลกๆนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นสเกลที่เราสามารถใช้งานได้ดีนะ ด้านข้างนะครับจะมีซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ2ตัวเสียงลำโพงดังดีมากๆ แล้วก็ให้มิติเสียงการใช้งานต่างๆ ที่ผมว่าดูหนังฟังเพลงสบายๆครับ ด้านบนก็จะมีกล้องเว็บแคมมาด้วย แล้วก็ไมค์2ตัวนะครับ ตัวนี้เขาจะมีฟังก์ชันพวกตัดฉากหลังต่างๆนะครับ มี AI ช่วย generate รูปอะไรเงี้ย มีฟังก์ชันพวกนี้หมดนะครับ เว็บแคมเนี่ยสามารถใช้งานได้ เท่าที่ผมทดสอบก็คือสามารถใช้งานได้ดี ผมว่าเหมาะกับยุคใหม่ที่เราใช้ตัวเครื่องเนี่ย conference ประชุมกันนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องไม่ถึงโลนะครับ ประมาณ 890 กว่ากรัมนะครับสำหรับใครที่เน้นใช้งานสำหรับการเป็นแท็บเล็ตเนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันมีขอบจะมีขอบเวลาเราถือเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นตัวแท็บเล็ตทั่วๆไปเนี่ยมันจะแทบจะไร้ขอบเวลาจับเนี่ยเราจะเผลอโดนจอโดยไม่ได้ตั้งใจแต่อันนี้คือจะมีขอบนิดนึงผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของ ratio ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าใครที่อยากใช้ Surface Pro ผมแนะนำก็ต้องมีตัวคีย์บอร์ดด้วยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็มีหลายสีให้เลือกแล้วก็เป็นคีย์บอร์ด generation เนี้ยจะมีปากกาแถมมาให้ด้วย เวลาการใช้งานเราก็แค่แปะเข้าไปตัวนี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วแข็งแรงนะ แข็งแรงเดี๋ยวเอามือรองไว้กันเหนียวก่อนนี่แข็งแรงอยู่สมมติจะใช้ออกแล้วก็บิดเนี่ย ผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่เขาทำมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยแปะเข้าไปใช่ไหม เนี่ย มันจะมี2 step นะครับจะมี step แรกก็คือวางราบไปใช่ไหมครับแล้วก็จะมีปากกาที่เราสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็สัมผัสหน้าจอได้เขียนดีแต่ถ้าไม่ใช้นะครับก็วางชาร์จเข้าไปได้แล้วก็ ยกขึ้นมานะครับมันจะมีตัวเนินขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เราสามารถพิมพ์ได้สะดวกขึ้นนะครับแต่การใช้งานจริงนะครับผมรู้สึกว่าคีย์บอร์ด Surface เป็นอะไรที่แบบ ชอบอะต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือมันมีการสั่นนิดนึงมันเด้งอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแต่ผมชอบนะ feeling คีย์บอร์ด ดีแล้วก็มีไฟ backlight นะครับแล้วก็ปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆผมว่าเขาทำ layout ออกมาได้ดีนะครับแล้วก็แน่นอนครับมีปุ่ม Copilot ด้วยเมื่อไม่ใช้เวลาเราปิดจอปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องก็จะดับแล้วก็ถือเหมือนคล้ายๆตัวแท็บเล็ตพวก iPad ละกันที่มันจะมีแม่เหล็กอยู่เวลาเราปิดปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมา แล้วก็การจับถือต่างๆนะครับน้ำหนักรวมคีย์บอร์ดอยู่ประมาณโลนิดๆนะครับสำหรับผมถือว่าไม่หนักจนเกินไปแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ให้เรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าใช้งานจริงแล้วกับ Surface Pro รุ่นที่ 11 เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งของตัว Microsoft Surface นะครับแม้หลายคนจะบอกว่าตัวเป็น Snapdragon เนี่ยความร้อนมันน้อยกว่านะครับแต่ว่าทาง Microsoft เขาก็เผื่อตัวช่องตรงนี้ไว้จะเห็นว่าจะมีช่องที่เป็นหนาขึ้นมานิดนึงเพื่อเป็นช่องในส่วนของการระบายความร้อนนะครับแล้วก็ผมขอพูดถึงเรื่องของความร้อนเลยละกันเพราะว่าตัวนี้เนื่องจากทุกอย่างอุปกรณ์เนี่ยมันถูกบรรจุติดตั้งอยู่บนหน้าจอทั้งหมดไม่ว่าเป็นทัชสกรีน CPU RAM ต่างๆนะครับทำให้ความร้อนของตัวแผงชิ้นนี้สูงพอสมควรนะครับแม้ตัวเซ็นเซอร์ของโปรแกรมวัดเนี่ยอาจจะเช็คไม่ได้นะผมใช้กล้องจับความร้อนเดี๋ยวผมลงรูปไปด้วยนะครับในส่วนของอุณหภูมิเครื่องนี้นะครับจากกล้องตรวจจับความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 47 ถึง 48 องศาเซลเซียสนะครับแต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีร้อนแค่ตรงจุดบริเวณของ CPU เท่านั้นเองแต่ตัวนี้เนื่องจากทุกอย่างเขาซีลและแผงหลังเนี่ยเป็นส่วนในการช่วยระบายความร้อนด้วยเพราะฉะนั้นแผงหลังเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่เท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้งานหนักๆต่อเนื่องนานๆนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้งานวางลักษณะนี้จะดีกว่าอย่าถือเพราะว่าถ้าถือเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความร้อนที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าตัวเครื่องแม้จะร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนจนเราไม่สามารถจับได้นะครับมันก็ยังสามารถจับถือได้อยู่และเอาความเป็นจริงนะครับใครจะใช้งานร้อนตลอดเวลาเนอะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งแล้วกันแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่อาจจะร้อนอุ่นๆสักนิดหนึ่งครับมาในส่วนของสเปคโดยละเอียดนะครับผมขอบอกก่อนว่าตัวเครื่องหน้าตาต่างๆเนี่ยทั้งหมดจะมาในขนาดหน้าจอเดียวกันก็คือขนาด 13 นิ้วนะครับความละเอียด 2880 คูณ 1920 นะครับอันนี้จอเหมือนกันแล้วก็จะมีสเปคจอที่เป็น OLED ด้วยนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเท่าที่ผมเช็คเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจอ OLED สำหรับในรุ่นที่เป็น Snapdragon X Elite นะครับส่วน X Plus เนี่ยก็จะเป็นจอภาพที่เป็นจอ LED มาตรฐานทั่วๆไปนะครับแต่ว่ารองรับการทัชสกรีนรองรับการใช้ปากกาทั้งคู่ CPU นะครับเครื่องที่ผมได้มาทดสอบจะเป็น CPU Snapdragon X Elite นะครับมีค่า NPU อยู่ที่ 45 TOPS นะครับและยังมีรุ่นล่างนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็น Snapdragon X Plus นะครับมี NPU 45 TOPS หรือ TOPS เหมือนกันนะครับรองรับ Copilot Plus PC เช่นเดียวกันทั้งคู่ Windows 11 Home นะครับแล้วก็ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมี USB Type C มาตรฐาน 4.0 นะครับบอดี้อลูมิเนียมแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 0.89 กิโลกรัม การรับประกันจะเป็น 1 ปี Limited Hardware Warranty นะครับ อันนี้ผมนิดนึงแล้วกัน จริงๆ อยากให้เป็นประกัน 2 ปีแล้วนะครับ เพราะแบรนด์อื่นผมว่าประกัน 2 ปีแล้วอันเนี้ยผมอยากให้ Microsoft แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงเป็นสัก 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ สเปคทั้งหมดมีด้วยกัน 5 สเปคนะครับ สเปคเริ่มต้น 4 ตัวจะเป็น RAM 16 GB ทั้งหมดนะครับ จะต่างกันที่ Storage และก็ CPU นะครับ ตัว CPU ตัวแรกนะครับจะเป็น Snapdragon X Plus SSD 256 GB ถัดมาจะมีราคาอยู่ที่ 48,990 บาท จะเป็น Snapdragon X Plus เหมือนกัน แต่ว่าตัว SSD Storage เนี่ยจะเพิ่มเป็น 512 GB ถัดมาจะเข้าเป็น Snapdragon X Elite นะครับ RAM 16 GB SSD 512 ราคาสเปคนี้จะอยู่ที่ 59,990 บาทครับ แล้วก็ถัดมาเพิ่ม Storage Snapdragon X Elite เหมือนกัน RAM 16 เหมือนกัน SSD Storage เป็น1 TB ราคา 67,990 บาท และสุดท้ายท็อปที่สุด Snapdragon X Elite RAM 32 GB SSD 1 TB ราคา 89,990 บาทครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าเราวัดที่สเปคต่อราคาเนี่ยอาจจะตามคู่แข่งอยู่นะ เพราะคู่แข่งเนี่ยมันอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นิดหน่อยนะครับบางตัวอาจจะเยอะ แต่ว่าข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือ Surface Pro รุ่นนี้นั้นคีย์บอร์ดที่ผม present นั้นไม่ได้แถมนะครับ คีย์บอร์ดและปากกาต้องซื้อแยกในมูลค่า 19,990 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อตัวท็อปเนี่ย 89,990 บาท บวกไปอีก 1,900 บาทก็100,000พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อตัวนี้ก็ต้องลองคิดดู เพราะว่าราคาพวกนี้ยังไม่รวมตัวคีย์บอร์ดที่อีก 1,990 บาทนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าใครซื้อตัวนี้เนี่ยควรจะซื้อคีย์บอร์ดของมันด้วย เพราะว่ามันช่วยเสริมสมรรถนะการใช้งานได้ดีขึ้น และตัวปากกาเองไม่ต้องซื้อแยกนะครับ คือเราซื้อเซ็ตคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยเขาจะแถมปากกามาให้เลย ก็จะเหมาะสำหรับใครเพื่อนๆที่เป็นสาย creator นะครับก็จะใช้งานได้ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคา แล้วก็คีย์บอร์ดที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตามสเปคตัว Surface เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้อยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ ผมทดสอบแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ใช้งานอยู่ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆถึง 9 ชั่วโมงนะครับ ส่วนหนึ่งเข้าใจได้ว่าเนื่องจากทุกอย่างถูกติดตั้งบนเมนบอร์ดบนหน้าจอหมดเลยนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจุสูงมากนะครับ เท่ากับโน้ตบุ๊กที่เป็น clamshell ที่มันจะแยกจอแยกคีย์บอร์ดแยกแบตเตอรี่ออกจากกันนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะแบตเตอรี่ 8 ชั่วโมงนี่คือต่อคีย์บอร์ดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต่อคีย์บอร์ดแล้วก็อาจจะปรับให้มันลดความสว่างลงหน่อยเนี่ยมันน่าจะใช้งานได้ระดับ 10 ชั่วโมงตามที่เคลมไว้นะครับตามสเปคเลย ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ performance ของ CPU นะครับอย่างตัว Cinebench 2024 นะครับตัวนี้คะแนน Multiple Core อยู่ที่ 731 คะแนน และ Single Core อยู่ที่ 108 คะแนนนะครับก็สเปคเนี่ยผมเทียบตามสเกลที่ทางโปรแกรมลงไว้เนี่ยแน่นอนครับมันแรงกว่าตัว Ryzen 7 5800X แต่ว่าก็ยังตามในส่วนของ Apple M1 อยู่เล็กน้อยนะครับในส่วนของ Single Core นะครับก็เอาเป็นว่า CPU X Elite เนี่ยมันแรงเชื่อถือได้แล้ว แล้วก็เรื่องของการใช้งานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเช่นการเล่นเกมแล้วกันนะครับ คะแนน 3D Mark ในส่วนของ Steel Nomad เนี่ยจะอยู่ที่ 2,110 คะแนน และตัว CPU Profile นะครับ ถ้า Max Rate เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 7,844 คะแนน SSD นะครับตัวนี้เขาไม่ได้ระบุสเปคนะครับว่าเป็นมาตรฐานไหน แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว Gen 4 แต่ความเร็วการอ่านสูงสุดจะอยู่ประมาณ 3,618 คะแนน และเขียนอยู่ที่ 2,516 คะแนนก็กลางๆครับไม่ได้สูง ถ้าเทียบกับมาตรฐานตัว Gen 3 นะครับก็สูงกว่า Gen 3 นิดนึง แต่ว่าสำหรับผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานหนักๆเปิดโปรแกรมเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะแต่ว่าเอาจริงๆผมคิดว่าน่าจะใส่ SSD ที่สเปคสูงกว่านี้นิดนึง 3D Mark ในโหมดของ Time Spy นะครับจะอยู่ที่ 1,899 คะแนนครับ และยิ่งที่เกริ่นในตัวรีวิวของ ASUS ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นตัว X15 ที่เป็นตัว X Plus เนี่ย เนื่องจากโปรแกรมก่อนหน้านี้มันอาจจะใช้งานไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยโปรแกรม Microsoft ส่วนใหญ่และโปรแกรมของ Third Party อย่าง Adobe ต่างๆเนี่ยเขามี Certify นะครับว่าสามารถใช้ร่วมกับ CPU ที่เป็น Snapdragon X Elite X Plus ได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าโปรแกรมต่างๆใช้ได้ถึง 80-90%นะครับ แน่นอนว่าพอจับมือร่วมกับ Microsoft มันก็สามารถใช้งานได้สบายๆขึ้นนะครับ หรืออย่างโปรแกรม test หน้าจอตัว Display Care ที่ผมใช้เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับ ด้วยค่าสีเนี่ยสูงถึง 99.6% sRGB 74.2% Adobe RGB และ 81.8% DCI-P3 นะครับ โดยมีค่าลูเมนเนี่ยคว้าความสว่างหน้าจอสูงถึงระดับ 574 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจอที่สว่างสู้แสงมาก เข้าใจได้ว่าเป็นจอกระจกนะครับ แล้วก็เป็นจอแบบที่มันคุณภาพพิเศษเนี่ย ผมเชื่อถือได้อย่างหนึ่งคือจอของ Surface เนี่ยมันมีคุณภาพดีนะครับทำให้เราสามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิก เรื่องของตัดต่อได้เป็นอย่างดีนะครับ แม้ DCI-P3 อาจจะไม่ถึง 100%แต่ผมว่าอยู่ในระดับที่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใช้งานพวกนี้ตัดต่อได้สบายๆนะครับ และสุดท้ายนะครับ ตามสเปคของ CPU Snapdragon X Series มันจะเป็น X Plus หรือ X Elite เองเนี่ยเขามีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ performance แม้ไม่ต่ออะแดปเตอร์นะครับ แต่อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ แม้ประสิทธิภาพจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าการเชื่อมต่อของอะแดปเตอร์ที่ต่างกันก็อาจจะมีผลต่อ performance ได้นะครับ ผมทดสอบอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ render วิดีโอแปลงจาก 4K เป็น Full HD ซึ่งจริงๆ ผมจะแปลงทิ้งไว้ในทุกรุ่นในทุกเครื่องที่ผมทดสอบอยู่แล้วนะครับ อันนี้เพื่อดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีสเกลประมาณไหนที่ผมสามารถเอามาเทียบได้ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต่ออะแดปเตอร์ของเขานะครับ ผมขอโชว์อะแดปเตอร์นิดนึง อันนี้คืออะแดปเตอร์ของเขานะครับอะแดปเตอร์ของ Surface สเปคของเขาจะอยู่ที่ 39 วัตต์นะครับ และข้อดีของเขาก็คือมันเป็นแม่เหล็กที่แปะได้เลยเนี่ยเป็นแม่เหล็ก แปะด้านนี้ก็ได้ หรือจะแปะด้านนี้ก็ได้นะครับผมชอบอย่างหนึ่งเพราะแล้วเวลาสมมติใครเตะก็ คล้ายๆ MagSafe ของตัว Apple เนอะมันสะดวกดีแต่ว่าข้อจำกัดก็คือเราต้องใช้อะแดปเตอร์ของเขา และแม้เครื่องนี้จะชาร์จผ่าน USB Type C ได้แล้ว แต่ผมลองใช้ทั้งอะแดปเตอร์ของตัว Surface กับตัวอะแดปเตอร์ของเป็น Type C ที่เป็น 100 วัตต์แล้วกันนะครับ ถ้าเป็น Surface เนี่ย render จากไฟล์ 4K เป็น Full HD จะใช้เวลาอยู่ที่ 14 นาทีนะครับ แต่พอใช้อะแดปเตอร์ Type C ที่เป็น 100 วัตต์ชาร์จผ่าน Type C แล้วเนี่ยกลับใช้งานเวลา render อยู่ที่ 20 นาทีผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นข้อสังเกตว่าถ้าเราจะใช้งานเครื่องให้เต็มประสิทธิภาพจริงๆสำหรับ Microsoft Surface นะครับ ผมแนะนำว่าต้องใช้อะแดปเตอร์ของมันจะดีกว่านะครับ แม้ Type C จะชาร์จได้ก็เถอะ แต่ว่าถ้าอยากได้ performance จริงๆ ผมแนะนำว่าก็ใช้อะแดปเตอร์ของ Surface ดีกว่า อันนี้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมถ้าเราไม่ต่ออะแดปเตอร์เลย มันก็ให้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับการต่ออะแดปเตอร์เลยครับ และนี่คือผลทดสอบทั้งหมดของ Microsoft Surface Pro รุ่นที่ 11 ครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า Microsoft Surface Pro รุ่นที่ 11 เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะในส่วนของ CPU และการที่การันตีเรื่องของ Copilot+ PC เนี่ยทำให้เครื่องนี้เนี่ยสามารถทำงานด้าน AI ได้เยอะขึ้น โดยเฉพาะการใช้งาน Copilot แบบออฟไลน์นะครับ มันมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างมาก มันจะเป็นตัวตัดฉากหลัง generate รูป หรือกระทั่งฟังก์ชัน Recall ที่ตอนนี้อาจจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นเวอร์ชัน preview อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นดาบสองคมนะสำหรับฟังก์ชัน Recall เนี่ย แต่ว่าเอาจริง ๆ ถ้าเราใช้งานด้าน AI เยอะ ใช้งานด้าน generate รูป หรือการทำงานด้านประมวลผล AI ผมว่าตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกมาแล้วพร้อมใช้งานได้ จะต่างจากตัวที่ใช้ CPU x86 บวกกับ Windows 11 นะครับ ที่อาจจะต้องรอถึงพฤศจิกายน แต่แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของสัญญา ผมเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาระหว่างตัว Qualcomm กับตัว Microsoft ทำให้การพัฒนาตัวนี้เนี่ยมันเกิดการควบคู่กันระหว่างผู้ผลิตตัวฮาร์ดแวร์และผู้ผลิตตัวซอฟต์แวร์ไปพร้อม ๆ กันนะครับ แต่ข้อจำกัดสำหรับผมเองก็มีมากพอสมควรสำหรับตลาดในบ้านเรานะ เพราะเนื่องจากตัวตลาดในบ้านเรามันมีหลากหลายแบรนด์มากๆ ไม่ได้มีแค่ตัว Microsoft Surface หรือแบรนด์อย่างตัว Apple หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันยังมีแบรนด์อื่นๆที่ยังมีดีไซน์ ถ้าเน้นเรื่องของการใช้งานแท็บเล็ต Windows นะ มีดีไซน์ที่คล้ายๆกัน มีสเปคที่ใกล้เคียงกัน และยังมีออปชันที่ให้มาเลย เพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยราคาที่ผมบอกไปมันเป็นแค่ราคาเฉพาะเครื่องตัวหน้าจอ แต่ตัวคีย์บอร์ดและปากกาเนี่ยมันต้องซื้อแยกนะครับทำให้ตัวราคาเครื่องเนี่ยสำหรับผมถือว่าสูงไปพอสมควร และใน range ราคานี้มันจะมีตัวเลือกอีกหลากหลายตัวนะครับ ตัวนี้จึงเหมาะกับเพื่อนที่เน้น โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตที่ซื้อไปพร้อมใช้งาน และเน้นใช้งานทั่วๆไป เน้นจอภาพคุณภาพสูง วัสดุดีแข็งแรงใช้งานยาวๆได้ ไม่มีปัญหา รวมไปถึงการที่เลือกซื้อออปชันอย่างตัวนี้ได้รู้สึกแบบสบายใจนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าราคามันสูงนะการใช้งานตัว Surface Pro การใช้งานตัวคีย์บอร์ดมันควรจะใช้งานด้วยกันทำให้สำหรับใครที่การเงินไม่ใช่ปัญหา อยากได้โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต Windows ที่ตอบโจทย์ครบทุกการใช้งาน และมาพร้อม Copilot+ PC ที่ใครใช้งาน AI ต้องมีครับ กับตัวนี้ Microsoft Surface รุ่นที่ 11 ใครคิดเห็นอย่างไรกับเครื่องนี้ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ